มาได้ไหม พุทธดิ มา มา
พุทธละบาทได้ผลละ
2 บาท เอาก็ได้ ให้ผู้ละพุทธ ผู้ละบาท 2 บาท ได้พุทธกัน
นะ ไปสิเลยแหละ
พี่แดงเนี่ยนะ
มา
เดี๋ยวมาอยู่
เอาขันห้ามา โอ้ ฝังทุงนี่ ไปแม่ ยายมาฝังทุงแม่ มานอนช่วยกันแม่ มาได้แม่ ลูกแม่ยาย ฮะ โอ้แล้วสิยกเด้นี่ สิยกบ่ได้ให้มาขุดได้ ให้มายกได้นี่
จับไว้ เออ จับไว้
เอานี่ ได้แล้ววะ
มาแม่ มาจับนำกัน ลง ลง ลงให้อาจารย์
ใส่ถุงนะ
ไปทางไหนวะ
เอาตีน อันนี้ตีนจุ๊บ ตีน ตีนใส่ ใส่ ดอกไม้เย็นอยู่ใกล้เลยแม่ยายแดง เอา ยกไปเลย พ่อไม่เป็นไร พ่อพูด พ่อไม่เป็นไร
อยู่นั่นแหละ หันก็มันเลิกเลยนะ มันได้ตั้งว่าหลายคันเลย มาหลายๆ
นั่นแหละ ไม่ต้องตำ
บ้านผมบ่ให้ตก อันนี้บ่ให้